สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อัปเดตนะคะข่าวข่าวของวงการบันเทิงจีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ จริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านที่ติดตามอยู่บนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ YouTube ช่องต่างๆของแอดวานนะคะ ก็ขอมาเยอะเหมือนกัน เอ๊ะทำไมต้องขอเรื่องราวนะคะ ต้องออกมาเป็นคู่ด้วยนะ ไม่เอาคนเดียวอย่างเช่น เจ็ด อย่างเงี้ยเออเซเว่นนะคะ ถานซ่งอวิ๋นต้องมาคู่กับเออชือข่ายนะคะ ต้องเอามาให้ได้คู่นี้มันมีอะไรนะคะอ่ะแอดวานก็เลยถามไปว่าทำไมหรอมีอะไรนะคะ ก็มีเพื่อนบางท่านก็บอกว่าอ๋อมีข่าวว่าพวกเขารักกันอะไรแบบนี้ อืมเหรอแอดวานก็เลยต้องไปหามานะคะ ว่ายังไงเพราะว่าเออสำหรับแอดวานแล้วแอดวานไม่ได้ยินมาก่อนไงเพราะเราต้องดูธรรมชาติของนักแสดงนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเซเว่นอย่างเงี้ยถานซ่งอวิ๋นคือเธอนั้นค่อนข้างจะมีอิสระ ถ้าเกิดมีความรักก็คงจะไม่ได้แปลกอะไร แต่ว่าสำหรับเอ่อชีข่ายของพวกเรานั้นนะคะ เขาอยู่ค่ายของคุณอี้เจิ้ง ซึ่งค่ายนี้คุณอี้เจิ้งเองนะคะ กลยุทธ์ในการที่ ที่เขาใช้ดันเด็กๆเมื่อสมัยก่อนก็คือต้องให้มีข่าวแบบเป็นแบบคู่รักไปแพ็คคู่อะไรแบบนี้ แล้วก็สำหรับคุณเอ่อฉีข่ายของพวกเราเองนะคะ ก็โดนอี้เจิ้งนั้นเอามาจับคู่นะคะกับหลายๆคนเริ่มมาตั้งแต่แบบคุณไปลู่บ้างคุณอูจินเหยียนบ้างแล้วก็มาจนถึงเจ้าฉิงอะไรแบบนี้แต่ว่าเจ้าฉิงนี่เร็วมากเลยเพียงแค่ไม่ถึงอาทิตย์ดีนะคะไม่ถึงเจ็ดวันก็บอกเอ่อประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าเลิกกันแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้มีคนไปแซวป้าวีเจิงว่ารู้นะรู้นะว่าป้ากำลังจะแบบดันเด็กๆด้วยวิธีเก่าๆอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวความรักนะคะของฉุยไข่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้แล้วถ้าจะเกิดขึ้นมีข่าวลือมันต้องเป็นเด็กในค่ายเดียวกันเพราะว่าทางด้านวีเจิ้งถือว่าแบบได้ประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ได้ใช้วิธีนั้นแล้วเราก็ต้องเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณวีเจิ้งเขาด้วยนะคะทีนี้เรามาดูที่มาที่ไปกันดีกว่านะคะจริงๆกระแสที่บอกว่าคุณฉุยข่ายกับเซเว่นนะคะถานซ่งอวิ๋นนั้นเป็นแบบน่าจะมีความรู้สึกดีๆในลักษณะที่อาจจะเป็นคนรักกันด้วยซ้ำไปนะคะมันมีรุนแรงในปีโน้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะในช่วงแบบตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็มาเรื่อยๆคือเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะหวานว่าน่าจะเป็นกลุ่มแฟนคลับมากกว่าที่เขามีความรู้สึกอินนะคะกับบทบาทของทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่เป็นพระเอกนางเอกในเรื่องเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวค่ะแล้วก็แนวของเรื่องนี้มันเป็นจีนปัจจุบันที่เน้นแบบโรแมนติกนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตของคนหนุ่มสาวในวัยทำงานมันก็เลยทำให้แบบอินเข้าไปใหญ่เลยนะคะเคมีก็ดีมากค่ะก็บอกแล้วว่าทักษะการแสดงของทั้งฉีข่ายแล้วก็ทางด้านของถานซ่งอวิ๋นนั้นคือดีทั้งคู่นะคะโดยเฉพาะถานซ่งอวิ๋นนี่เธออยู่ใน อยู่ในตำแหน่งของการทะลุทะลวงไอ้บทบาทนะคะที่เธอได้รับเนี่ยดีมากๆมาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็หลังจากที่นะคะละครเรื่องผู้เปล่งประกายกว่าดวงดาวนี้ on air ไปนะคะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ค่ะอย่างคอนเทนต์ของทาง หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะเพิ่งผ่านมาวันเดียวก่อนที่คลิปนี้จะ on air เนี่ยแหละค่ะวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะก็ยังมีคนพูดถึงเคมีที่มันล้นจออยู่เลยของพระเอกนางเอกคู่นี้นะคะการได้มาโคจรมาพบกันของทั้งคู่นะคะเปรียบเสมือนจุดตัดค่ะระหว่างดวงดาวที่สว่างไสวสองดวงนะคะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเธอผู้เปล่งประกายกว่าดวงดาวนั้นกลายเป็นแบบโอ้โหละครที่สว่างนะคะนำแสงสว่างมาไปทั่วกาแล็กซี่ในใจของผู้ชมจำนวนนับไม่ถ้วนในประเทศจีนแล้วก็หวานว่าคงจะประทับใจเพื่อนๆในประเทศประเทศไทยด้วยนะคะคือมาพร้อมกับนักแสดงที่มีความพร้อมนะคะแบบเหมาะสมกับวัยทำงานมากๆเลยเป็นคนหนุ่มสาวแล้วก็รสนิยมดีนะคะมาพร้อมทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมอีกต่างหากค่ะซึ่งก็ทำให้ตัวละครนะคะพระเอกนางเอกเป็นตัวละครที่มีชีวิตชีวามีการแสดงออกทางอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะก็เลยทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็ขึ้นแท่นว่าเป็นซีรีส์แบบโรแมนติกที่ตรึงใจผู้ชมไม่รู้ลืมอีกเรื่องหนึ่งไปโดยปริยายเลยนะคะทีนี้ก็มีคนแบบว่าเออมาพูดถึงว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่าอายัง อย่างนางเอกก่อนนางเอกก่อนนะคะอุปนิสัยที่ดูแบบเออบริสุทธิ์นะคะราวกับน้ำพุที่ใสสะอาดแล้วก็ทักษะการแสดงอันละเอียดอ่อนนะคะของเซเว่นค่ะก็ทำให้ฐานซ่งอินนั้นได้กลายมาเป็นร่มหายใจแห่งความสดชื่นให้กับอุตสาหกรรมนะคะละครซีรีส์ไม่ว่าเธอนั้นจะเป็นหญิงสาวอ่อนโยนนะคะในละครอิงประวัติศาสตร์แบบจีน costume โบราณหรือว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีความแบบเอออิสระคล่องตัวในละครจีนสมัยใหม่เธอก็สามารถรับมือกับบทบาทที่ตัวเองได้รับอย่างง่ายดายแล้วก็ถ่ายทอดนะคะตัวละครตัวนี้ออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะทุกครั้งที่เซเว่นนะคะปรากฏตัวขึ้นมาก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านหัวใจของผู้ชมนะคะในขณะที่ผู้ชมต่างก็ชื่นชมทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอค่ะพวกเขาก็ยังหลงไหลในเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะของเซเว่นอีกด้วยความงามของเซเว่นเปรียบเสมือนดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิงดงามแต่อ่อนโยนค่ะซึ่งก็ทำให้ผู้คนเห็นแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะส่วนทางด้านพระเอกนะคะชือข่ายนั้นก็ด้วย รูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วก็ดวงตาที่มีเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะคะก็ได้กลายเป็นเจ้าชายในหัวใจของผู้หญิงสาวนะคะในประเทศก็คือในจีนเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะการแสดงแต่ละครั้งของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่จริงใจแล้วก็มีความคิดอันล้ำลึกนะคะในขณะที่ผู้คนต่างก็ชื่นชมทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยพวกเขายังประทับใจในอารมณ์ทางศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกด้วยค่ะรอยยิ้มของเขานั้นเปรียบเสมือนแสงแดดของฤดูร้อนนะคะอบอุ่น มีความกระตือรือร้นค่ะทำให้ผู้คนรู้สึกถึงพลังชีวิตแล้วก็มีความหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะในการถ่ายภาพอย่างเช่นแฟชั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะคะทางด้านของฐานซ่งอินเองถ้าเธอสวมชุดยาวนะคะอันงดงามก็จะเป็นเปรียบเสมือนองค์หญิงในเทพนิยายเช่นเดียวกันดูสง่าแล้วก็มีความอ่อนโยนมีชีวิตชีวาค่ะสำหรับในตอนออกงานอีเวนต์นะคะในช่วงปลายปีที่เอ่อเดินคู่กับคุณชุยข่ายนะคะเคียงข้างกันเอาเป็นว่าสายตาของพวกเขาเวลาที่สบกันนั้นเผยให้เห็นถึงความเข้าใจและอารมณ์ที่ลึกซึ้งนะคะราวกับว่าโลกทั้งใบนั้นหยุดหมุนค่ะในขณะนั้นพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นคู่รักบนหน้าจอเท่านั้นแต่ว่ายังเปรียบเสมือนเป็นคู่ครองที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของกันและกันอีกด้วยนะคะอารมณ์ของพวกเขานั้นลึกซึ้งเท่าท้องทะเลกว้างและงดงามเท่าขุนเขาและแม่น้ำทำให้ผู้คนมึนเมาจนไม่อาจถอนตัวออกมาได้นะคะอันนี้เป็นบล็อกเกอร์ของจีนนะเพื่อนๆไม่ใช่แอดวานนะจ๊ะอ่ะแอดวานเล่าให้ฟังการทำงานร่วมกันของพวกเขาแต่ละครั้งนั้นเปรียบเสมือนซิมโฟนีนะคะเหมือนกับเครื่องดนเอ่อวงดนตรีอันไพเราะที่นำพาผู้ชมเข้าสู่โลกอันแสนโรแมนติกแล้วก็ความฝันค่ะเรื่องราวที่พวกเขาแสดงร่วมกันเป็นเหมือนมหากาพย์โรแมนติกแห่งแสงและเงานะคะที่ถ่ายทอดออกมาผ่านหน้าจอทำให้ผู้คนสามารถสัมผัสได้ถึงความลึกซึ้งและความแบบอะไรนะจินตนาการของอารมณ์ในขณะที่ชื่นชมพวกเขาอยู่ผ่านหน้าจออารมณ์ของพวกเขานั้นละเอียดอ่อนราวกับน้ำไหลแล้วก็ร้อนแรงราวกับเปลวไฟทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงความงามและความยิ่งใหญ่ของความรักค่ะโอ้โหบล็อกเกอร์ท่านนี้เขาอินมากเลยนะคะหวังว่าคู่รักจอแก้วคู่นี้จะสามารถก้าวไปข้างหน้าจับมือกันต่อไปแล้วก็มอบช่วงเวลาโรแมนติกของความรักอันลึกซึ้งนี้แล้วก็สร้างตำนานอมตะร่วมกันต่อไปค่ะพวกเรานั้นจะรอคอยการที่ได้เห็นเซเว่นฐานซ่งอินและฉีข่ายนะคะได้มารับบทละครที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในอนาคตร่วมกันแล้วก็จะกลายเป็นตำนานชั่วนิรันดร์ในมหากาพย์โรแมนติกอีกครั้งหนึ่งกับความรักอันลึกซึ้งนะคะทางด้านของภาพอะไรแบบนี้นะคะก็มีการพูดถึงว่าคุณชีข่ายแล้วก็คุณฐานซ่งอินนั้นต่างก็มองหน้ามองหน้ากันทีไรก็รู้สึกแบบเป็นที่ปลาบปลื้มของเหล่าบรรดาแฟนๆที่ได้เห็นนะคะแล้วก็ฝีมือการแสดงที่สุดยอดมากๆของทั้งคู่ก็พูดได้คำเดียวว่าสุดยอดจริงๆค่ะโอ้โหเขียนกันอย่างนี้นะคะ <laughs> วันที่ยี่สิบแปดมกราคมปีสองพันยี่สิบห้านี่เองค่ะทีนี้เราไปดูช่วงไอ้นั้นบ้างเพื่อนๆช่วงที่พีกอะช่วงที่มีข่าวลือว่าคู่นี้เขารักกันน่ะเนาะก็จะเป็นช่วงที่เหมือนละครมันก็ on air ด้วยเอาหวานเลือกมาเอาวันเอาประมาณช่วงเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่ก็แล้วกันนะคะก็มีบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งชื่อว่าเขาใช้ account ว่า Painting Elf นะคะก็เขียนถึงเรื่องราวความรัก <laughs> ของฉีข่ายกับฐานซ่งอินนะคะ ซึ่งเป็นเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นความจริงแล้วก็เป็นช่วงเวลาอันน่าประทับใจเบื้องหลังกล้องก็คือหลังจากที่คัดไปแล้วพวกเขาพวกเขาอยู่ยังไงทำอะไรกันบ้างว้ายมาฟังกันนะคะ เพื่อนๆฟังไปแบบ ฟังแบบชิลๆแล้วกันนะ พวกเราอยู่ห่างไกลค่ะ เราก็ไม่ได้อยู่ในประเทศจีน เราไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แล้วก็ในตอนนี้คือนักแสดงเขาก็เงียบมากนะ เขาเขาเสร็จงานเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็แค่บางทีออกอีเวนต์ด้วยกัน เพราะว่าซีรีส์มันเพิ่งจบไปเมื่อตอนปีที่แล้วเองปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นแล้วเขาเจอกันก็มีปฏิสัมพันธ์พูดจากันเป็นธรรมดานะคะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยที่เป็นเครื่องเคียงน้ำจิ้มอะไรที่เรารู้สึกว่ามันดีต่อใจอ่ะ เราฟังไว้เฉยๆแล้วกัน ไม่มีใครมายืนยันว่าจริงหรือไม่จริงอะเรามาฟังเรื่องราว <laughs> ขนาดอ่านแล้วยังขนลุกเลยเพื่อนๆ ก็คือเป็นเรื่องราวในช่วงที่ เดือนตุลาคมแล้วกันนะคะ ก็มีคนแบบเขียนน่าจะเป็นแฟนคลับนี่แหละ เขาก็อินกับเรื่องเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวเป็นอย่างมากเลยนะคะ เขาก็เขียนแบบคู่นี้ไว้อย่างมีความ เขาเรียกว่ามีความสังเกตสังกา เดี๋ยวเพื่อนๆฟังแล้วกันนะคะ ท่านนี้นะคะ Painting Elf เนี่ยเขียนว่าในยุคสมัยที่เร่งรีบนี้เรามักจะพลาดความรักแบบเรียบง่ายแล้วก็บริสุทธิ์ นี้เมื่อเร็วๆนี้ความสัมพันธ์ของฉีข่ายแล้วก็ฐานซ่งอินนั้นสร้างความฮือฮาบนโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมาก แล้วก็แฟนๆทั้งหลายเนี่ยต่างก็ซาบซึ้งกับความรู้สึกที่จริงใจของพวกเขาผ่านเรื่องราวความรักนะคะของทั้งคู่ผ่านบนหน้าจอค่ะ แต่ว่าดูแล้วเหมือนพวกเขาจะมีอะไรพิเศษกันด้วยนะ เอาละเราลองก้าวสู่โลกของพวกเขาแล้วก็สำรวจช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นใจหลังจากเลิกกล้องถ่ายทำกันนะคะ ชี้ข่ายแล้วก็ฐานซ่งอินนั้นพบกันผ่านซีรีส์ค่ะ เรื่องนี้แหละ เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวนะคะ คือในช่วงแรกพวกเขาเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น ทีนี้ดวงอาทิตย์อันส่องแสงผ่านก้อนเมฆเข้ามาที่กองถ่ายเนี่ย ฐานซ่งอินกำลังอ่านบทอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็ชี้ข่ายนั้นก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมองเธอแล้วก็สนใจอย่างลึกซึ้งนะคะ กับความมีสมาธิความสนใจของเธอในขณะนั้นค่ะ ซึ่งการเผชิญหน้าครั้งแรกแบบนี้นั้นจะคล้ายคลึงกับสิ่งที่หลายๆคนอาจพบเจอในชีวิตจริงนั่นก็คือการให้ความสนใจต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างเงียบๆ แล้วก็รับรู้ถึงคุณสมบัติที่กระตุ้นอารมณ์ในตัวคนนั้นๆนะคะจากมุมมองทางจิตวิทยานะคะ มีปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่าการฉายภาพทางจิตวิทยาค่ะ ซึ่งหมายถึงการที่เราฉายสภาวะอารมณ์ของเราไปยังผู้อื่นในตอนที่คุณฉีข่ายนั้นเห็นสมาธิของฐานซ่งอิน บางทีเขาอาจกำลังมองหาเสียงสะท้อน หรือการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจกันโดยไม่รู้ตัวในฉากต่อมาเนี่ยความเข้าใจโดยปริยายนี้ก็ถูกกระตุ้นขึ้นอีกครั้ง มีการสบตากันในขณะ ในขณะนั้นนะคะ ให้ความรู้สึกว่าทรงพลังมากกว่าคำพูดใดๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และในช่วงหลายวันที่พวกเขาทำงานร่วมกัน ชี้ข่ายและฐานซ่งอินค่อยๆกลายมาเป็นผู้สนับสนุนและให้กำลังใจที่สำคัญของกันและกัน พวกเขาแบ่งปันความฝันและความสับสนของตนเอง รับฟังกันและกันบ่อย แล้วก็ค่อยๆปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักขึ้นมา ในขณะที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากพบว่าตัวเองอยู่ในระหว่างการตามหาความรักและความฝัน ขอบเขตระหว่างมิตรภาพและความรักก็มักจะไม่ชัดเจน และอารมณ์ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยไม่สามารถรับรู้ได้ ในที่สุดภายใต้สายตาของสาธารณชนคู่รักทั้งสองก็เลือกที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อสาธารณะ เมื่อพวกเขาจับมือกันภายใต้แสงไฟ การคาดเดาและการคาดหวังทั้งหมดก็กลายเป็นความจริง ช่วงเวลานี้ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆจำนวนมากตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังทำให้หลายคนเชื่อว่าความรักยังสามารถดำรงอยู่ในไอ้วงการนี้ได้นะคะ เราได้เห็นเรื่องราวความรักของคนดังที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ บนโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยครั้ง แต่ฉีข่ายและฐานซ่งอินได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความจริงใจของพวกเขาบนเวทีดังกล่าว ย้อนกลับไปในชีวิตของเรา เรื่องราวของฉีข่ายแล้วก็ฐานซ่งอินถือเป็นเครื่องเตือนใจที่สวยงามว่าอารมณ์ที่แท้จริงและการโต้ตอบที่บริสุทธิ์คือหนทางสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิต ช่วงเวลาที่ดูธรรมดาหลายๆช่วงก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความทรงจำอันสวยงามในอนาคต เมื่อเราไล่ตามความฝันของเรา หากเราละเลยที่จะเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัวเรา เราอาจจะสูญเสียอารมณ์อันล้ำค่าเหล่านี้ไปได้ง่ายๆ คุณเคยผ่านความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้มาบ้างไหม การเผชิญหน้าทุกครั้งล้วนมีค่าในชีวิตเรา และอารมณ์ที่หลั่งไหลมาจะทิ้งรอยไว้ในใจเรา ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพหรือความรัก ล้วนเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราอยู่ในจุดต่ำสุดในชีวิต การให้กำลังใจและการได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆและคนที่เรารัก เป็นเสมือนแสงแดดที่ทำให้เรามีพลังที่จะลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง เมื่อเผชิญหน้ากับอนาคต เรามาค้นหาความกล้าหาญและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของฉือข่ายและฐานซ่งอิน เพื่อแสวงหาความสุขของตัวเราเอง เพื่อความรักและเพื่อทุกคนที่รักเราและทุกคนที่เรารัก จงทนุถนอมทุกช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่สำคัญ ดังที่พวกเขาแสดงให้เห็น เมื่อความรักเบ่งบานอย่างแท้จริง มันจะไม่สูญเสียความสดใหม่และไร้เดียงสา แม้จะอยู่ภายใต้แสงดาวที่สว่างที่สุดก็ตาม โดยสรุป ผมผมก็คือบล็อกเกอร์ที่เขียนเนี่ยนะคะ <laughs> อยากจะขอเสนอแนะเล็กๆน้อยๆครับ ในความสัมพันธ์ของคุณควรใช้เวลาฟังและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ความห่วงใยที่จริงใจดังกล่าวจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นให้แน่นแฟ้นขึ้น และแน่นอนว่าการสื่อสารนั้นก็จะช่วยให้คุณค้นหาทิศทางบนเส้นทางแห่งความรักได้อ้าวละค่ะเพื่อนๆค่ะ จบบทความขนลุก <laughs> ขนลุกเลยนะคะแหมท่านบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะ เป็นผู้ชายด้วยเขียนนะคะ เขาใช้ account ชื่อว่า Painting Elf ค่ะ เพื่อนๆล่ะคิดว่าอย่างไรนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง แต่สำหรับแอดวานแล้วแอดวานคิดว่าเขาคงมีความรู้สึกดีๆในลักษณะที่เป็น เป็นเอ่อเหมือนกับผู้ที่ได้มีผลงานร่วมกัน แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันมากกว่า แต่ว่าคงไม่ถึงขั้นเป็นแฟนหรือเปล่า หรือว่าใครมีข่าวในทางลับแอดวานไม่ได้ยินข่าวใดๆเลย เอาจริงๆ <laughs> สำหรับคู่นี้นะคะ ในเรื่องที่แบบเออพวกเขาเป็นแฟนกันรักกันเกินกว่าหน้าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้ายังไงก็ตามเคมีในเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวนั้นก็ดีเลิศมากๆเลยนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์ละกัน ถ้าใครยังไม่ได้ดูต้องไปกดดูนะคะ ดูแล้วก็จะได้แบบหาแฟนก็ดีนะไม่อยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวค่ะ ส่วนดารานักแสดงนั้นนะคะพระเอกนางเอกส่วนใหญ่ก็จะมีข่าวด้วยกันเป็นปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยแบบต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเดี๋ยวพวกเขาเปลี่ยนกองไปถ่ายทำเรื่องอื่นๆกันก็จะมีข่าวกับคนอื่นๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะการมีเรือให้กับเคมีดีๆนะคะของคุณฉีข่ายแล้วก็คุณฐานซ่งอินก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เป็นเรือที่ที่แบบเออมีความสดใสแล้วเคมีของพวกเขาดีจริงๆเลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็รอนะคะ สนับสนุนผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ